โอ้ย เสร็จสักทีกับข้าว18อย่าง <laughs> เนี่ยเหนื่อยไหม เดี๋ยว เตรียมตัวเลยเดี๋ยวพอเอาอันนี้ไปที่ไว้ที่โรงทานเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราไปกินข้าวไอ้ปอ
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้ปอนทำงานอะไรอ่ะ
เออฉันก็ไม่ได้ถามมันด้วยว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอมันที่ร้านอาหารก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไปเตรียมตัว
โอเค
นี่ชาว นายยังพอมีเสื้อเก่าๆของนายเหลืออยู่บ้างไหมอะ
ยังมีอยู่ในรถครับ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ ว่าแต่ คุณปอจะมาทำอะไรครับ ถ้าจะเอามาเช็ดอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอาทิชชู่มาให้ดีกว่า
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้เอามาเช็ดอะไร ฉันจะเอามาใส่
ฮะเอามาใส่ทำไมครับคุณปอ
นี่ นายดูในนู้น เห็นพวกนั้นไหม พวกนั้นน่ะ เพื่อนเก่าฉันเอง ไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปีแล้ว เดี๋ยวหลังจากเนี้ยฉันมีนัดไปกินอาหารกับพวกเขาอะ คืนฉันแต่งตัวสภาพแบบนี้ไปนะ พวกนั้นพานไม่คุยกับฉันพอดี ฉันก็เลยคิดว่า เดี๋ยวไปหาเสื้อเก่าๆมาใส่แล้วก็ หลีกเลี่ยงการคุยเรื่องงาน ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการคุยกับพวกนั้นนะ
โอ้ยคุณปอนี่นอกจากหล่อแล้วยังจิตใจดีอีกนะครับเนี่ยเช้านี่ love เลย
พูดมากนะ ไปได้แล้วไป แล้วเดี๋ยวเนี่ยไปหากางเกงดีๆมาใส่ด้วยนะ แต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวใครเห็นเขาจะว่าฉันเอา
พอดีเมื่อเช้าผมรีบครับพอคุณปอเรียกปุ๊บผมก็มาเลยกางเกงไม่ใส่
เอาไปไหน
ช้าตลอดปีตลอดชาติเลยปอเนี่ย
มันก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วปะ
น่าเบื่อ
ฉันมาแล้ว
เฮ้ยปอมาแล้วทุกคน
เฮ้ แหมพูดถึงก็มาพอดีเลย
ไงไดน่าตีปิ่นนี่สบายดีปะเนี่ย โห นี่เราไม่ได้เจอกันมานานขนาดไหนแล้วนะ ตั้งแต่ มัธยมเลยไหมเนี่ย
ฉันน่ะสบายดีนี่เราไม่ได้เจอกันนานขนาดไหนแล้วเนี่ย10 ปีได้แล้วมั้ง นี่ถ้าไม่ได้บังเอิญเจอกันในเฟซนะก็คงไม่ได้เจอกันหรอกเนี่ย
อืมใช่ใช่
จริงเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่ฉันกับตีจีบกันใหม่ๆจนตอนนี้จะแต่งงานกันอยู่แล้ว
เฮ้ย แต่งงานจริงดิ โห พวกแกนี่มันไวไฟกันจริงๆเลยนะเนี่ยโห10 ปีแต่งงานและอะไรวะ ไม่เหมือนฉันเลย เพิ่งเลิกกับแฟนมาตอนเนี้ยโสดแล้ว
ไอปอ ไวไฟบ้านกันดิ10 ปีอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้แกบอกแกโสดใช่ป่ะพอดีเลยก่อนที่แกจะมาเนี่ยพวกฉันคุยกับไดน่ามาไดน่ามันกลัวขึ้นคานอยู่เนี่ย งั้นแกสองคนก็
นี่ไอตี หยุดเลยนะนิสัยชอบยุของแกเนี่ย
เออ เออเออใช่หยุดหยุดไปเลยก็ดีเหมือนกัน ฉันว่า เรามา สั่งข้าวกินกันดีกว่าไหม หึ
สั่งทำไมมาร้านอาหารฉันไม่ได้อยากกินข้าว
อ๋อโอเคงั้นสั่งข้าวเลยดีกว่าเนาะฉันหิวอ่ะฉันถามไปอย่างนั้นแหละยังไงฉันก็สั่ง อ่า อ๋อพอดีฉันตบยุงอ่ะ นี่ไงเนี่ย
อ๋อ เออนึกว่าแบบคนรวยตบมืออะไรอย่างงี้
ฮะสั่งอาหารเลยนะ เด็กเสิร์ฟครับสั่งอาหารหน่อยครับ
ครับมาแล้วครับ จะรับอะไรดีครับ
เอาว่าไงพวกแกกินอะไรสั่งเลยสั่งเลย
ไดน่า เด็กเสิร์ฟที่เราเจอก่อนอันนี้ไม่ใช่คนนี้นี่
นั่นน่ะสิแกเป็นอีกคนที่ใส่แว่นไม่ใช่เหรอ
เออคนนี้ไม่คุ้นหน้าเลย
เฮ้ยพวกแก เด็กเสิร์ฟนะทั้งร้านมันก็คงไม่ได้มีคนเดียวหรอกมั้งเขาก็ต้องมีคนอื่นด้วยดิ คิดมากไปมันเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ เหรอ เออ เธออยากกินอะไรอะ
อืมเอากุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
ส่วนผมก็กะเพราหมูสับจานหนึ่งแล้วก็ไข่เจียวหมูสับจานหนึ่งฮะ
ได้ครับ
ส่วนผมเอาเป็นชูชีปลาทูครับ
ได้ครับ
ส่วนนี้เอาส้มตำไก่ย่างค่ะ
ได้ครับ
เออฉันว่าสั่งเท่านี้ก่อนก็ได้
ก็ เท่านี้แหละมั้งแล้วก็น้ำเปล่าทุกคนเลย
ได้ครับ
นี่พวกแก ร้านเนี่ย มันอร่อยจริงๆเลยนะเว้ย ฉันเนี่ยไม่เสียดายเลยที่ซื้อมาเนี่ย
ตะกี้แกพูดว่าอะไรนะปอ
อ๋อ คือว่า ฉันพูดว่า ฉันน่ะ เคยมาซื้อ กะเพราหมูสับร้านเนี่ยแล้วฉันก็ไม่เสียดายเลยเพราะว่ามันอร่อยอ่ะ <laughs> โอ้โห เออเออช่างเหอะว่าแต่ ตีปิ่นหลังจากแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยแก วางแผนจะทำอะไรกันต่อวะ
เอ้า แกก็ถามอะไรโง่ๆฉันแต่งงานเสร็จแล้วฉันก็
ไอ้บ้า
เฮ้ยหยุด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 เลย ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องพวกนั้นเว้ย ฉันหมายถึงแบบแผนในอนาคตชีวิตคู่อะไรของแกแบบเนี้ยวางแผนกันไว้ยังไงบ้าง
ใครจะไปรู้วะ
ฉันกับติก็วางแผนว่าจะเปิดร้านเล็กๆนั่นแหละ ถึงเงินมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็อยากมีเวลาด้วยกันอะ เนาะ
โอ้เออดีดีว่ะ เออนี่ถ้าพวกแกสองคนมีอะไรให้ฉันช่วยเหลือเนี่ยกริ้งกรางมาหาฉันได้เลยนะฉันน่ะพอมีเจ้านายดีๆอยู่เผื่อว่าฉันจะช่วยอะไรพวกแกได้ไง
เออ ว่าแต่ ช่วงนี้แกทำงานอะไรอะปอ
ฉันเหรอ เออก็ ทำงาน โรงงานอะ โรงงานใช่โรงงาน
หืมแล้วไอ้โรงงานเนี่ยได้รายได้ดีปะ
เงินดีไหมด้วยเหรอ ก็น่าจะได้สักประมาณ50,000มั้ง50,000เออ ฮะเมื่อกี้ฉันพูดว่า50,000เนาะ ไม่ใช่ฉันพูดผิดแหละฉันน่าจะต้องพูดว่า15,000น่ะ คืองานโรงงานใช่ไหมล่ะมันก็สลับกะเช้าดึกเช้าดึกฉันพักผ่อนไม่เป็นเวลาสมองมันก็เบลอๆอะ ช่วงเนี้ยนะฉันชอบพูดคำสลับไปสลับมาแบบนี้แหละ <laughs>
เออไอ้นี่สมองกลับแล้วเว้ยทำงานเยอะ
เออแล้วเงินเดือน15,000เนี่ยแกพอใช้เหรอวะของสมัยเนี้ยยิ่งแพง
อืมก็ ถ้าจะว่าพอมันก็พอแหละแต่จะว่าไม่พอเนี่ยมันก็ไม่พอนะ แต่ไม่ว่ายังไงอ่ะฉันก็ต้องใช้มันให้พอแหละเพราะ ไม่งั้นมันก็ไม่ได้อะ
ๆนี่ถ้านายแบบว่าอยากได้งานดีๆหรือว่าลำบากเนี่ยบอกฉันได้นะฉันก็พอจะมีเจ้านายดีๆอยู่นะเดี๋ยวฉันแนะนำให้
ใช่ หรือว่าถ้านายอยากจะให้ฉันช่วยอะไรก็บอกได้นะ ฉันรู้จัก คนที่เป็นนายทุนดีๆอยู่อะเดี๋ยวฉันขอให้
พวกแก ผ่านมาตั้งนานไม่เจอกันตั้งนาน พวกแกเหมือนเดิมเลยว่ะ ซาบซึ้งสุดๆน้ำตาจะไหล
อาหารมาแล้วครับ น้องๆอาหารเข้ามาเลย
อ้าว เฮ้ยนี่พวกแกหายไปไหนมาตั้งนานเนี่ยฉันก็นึกว่าหนีกลับไปซะแล้ว
อ๋อ พอดีปิ่นท้องเสีย ไม่ค่อยได้กินอะไรดีๆอ่ะเออก็เลยรอกัน
เออเออ แล้วยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่นะไว้นัดกันใหม่
อืมไว้เดี๋ยวค่อยนัดเจอกันใหม่เนาะ
นี่อย่าลืมที่พวกฉันบอกนะ ถ้าแกมีอะไรลำบากเนี่ย บอกฉันได้เลยนะ
เออ เหมือนกันนั่นแหละถ้าพวกแก มีอะไรอยากให้ฉันช่วยก็กริงกรางมา ฉันก็พร้อมช่วยเหมือนกัน
เฮ้ย กอดทีเพื่อน
เออเออเออ
ไว้เจอกันแต่ฉันกลับก่อนกลับเย็นแล้วเดี๋ยวรถติดเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้พวกแก กลับกันยังไงเนี่ยให้เรียกรถให้ไหม3 คน
ไม่ต้องไม่ต้อง พวกฉันสามคนมารถเมล์นะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไปละ
เจอกัน บ๊ายบาย ไงชาว ได้เอาเงินให้พวกนั้นตามที่ฉันบอกไหม ฉันว่า พวกนั้นน่าจะกำลังลำบากกันอยู่แต่ไม่กล้าบอกฉันเพราะเห็นฉันอยู่ในสภาพเนี่ย
ผมว่าไม่น่าจะลำบากนะครับคุณปอ
อะไร นี่นายจะบอกว่าฉันมั่วหรือไงชาว เซนฉันเนี่ยมันแรงรู้ไหมมันแรงมาก
นี่ครับคืออันนี้ครับ
เฮ้ย3 ล้านไปเอามาจากไหนเนี่ยชาวขโมยเงินในร้านเหรอ ฮะ
ไม่ใช่ครับเนี่ยของเพื่อนคุณปอให้มาครับ ให้คุณปอ
ฮะ
นี่ค่ะ
อะไรครับเนี่ย
ในกระเป๋าเนี้ยเป็นเงินสดค่ะ ฉันฝากให้ผู้ชายคนนั้นหน่อยนะคะ ดีว่าเขาเป็นเพื่อนฉันเอง พวกฉันสามคนเนี่ยอยากช่วยเขาค่ะ แต่ว่ากลัวเขาไม่รับ ยังไงฝากหน่อยนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณเดี๋ยวก่อนคุณ อะไรกันเนี่ย ผมมันอิจฉาคุณปอจริงๆที่มีเพื่อนดีๆแบบเนี้ย ผมก็อยากจะมีบ้างจังเลย ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนยากดีมีจน ก็ไม่เคยจางหายไป ผมละซึ้งใจจริงๆเอ้าคุณปอ คุณปอไปไหนครับคุณปอคุณปอ
เฮ้ยพวกแก
อ่ะมีอะไรเหรอปอ
ไอกระเป๋าบนหัวฉันมันหมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ
เออ คือ พวกฉันอยากช่วยแกอะ
ช่วย เฮ้ยแต่นี้มันเยอะมากเลยนะ นี่ พวกแกไปเอาเงินมาจากไหนกันเนี่ย พวกแกกำลังลำบากอยู่ไม่ใช่หรือไง
คือ พวกฉันขอโทษนะ ก่อนหน้าที่แกมา โอ้ยฟิน
อ้าว
เป็นไงบ้างเนี่ยไม่เจอกันนานมากเลยอะ
อุ้ยไดนาแกสวยขึ้นนะเนี่ยเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีเลิศเลยอะแก คือฉันเพิ่งกลับมาจากอเมริกาพอดีว่าไปดูธุรกิจมา
อ้าว นี่เพิ่งกลับจากอเมริกาเหรอ ฉันก็เพิ่งบินกลับจากอเมริกาเหมือนกันเฮ้ยแต่น่าจะอยู่คนละรัฐแหละเลยไม่ได้เจอกันนะ <laughs> เออแล้วเป็นไงบ้างธุรกิจแก
ธุรกิจฉันก็ดีเลยแกกำไรปีนี้นะอู้ฟู่เลยอะ
<laughs> เออ
แล้ว ว่าแต่แกสองคนอะเป็นยังไงบ้างไปกันถึงไหนแล้ว
ก็ กำลังจะแต่งปีนี้แล้วแหละ
โห ยินดีด้วยนะแก เออ ว่าแต่ได้ติดต่อให้ปอบ้างไหมอะ
อ๋อฉันกะว่าจะพูดอยู่พอดีเลย ไอ้ปอมันมีเฟซแล้วนะ
จริงเหรอ
เออนี่ถ้าไม่เจอเฟซนี่คิดว่ามันตายไปแล้ว ฉัน add ไปแล้วด้วย <laughs>
ถ้างั้นก็โทรตามปอมาเลยสิ
เออใช่ก็ดีร้านนี้อร่อยด้วยอยากให้มันกิน
เดี๋ยวก่อน คือฉันเพิ่งฉุกคิดขึ้นได้นะว่า ถ้าปอมันมาเห็นเราแต่งตัว ดูดีมีฐานะแบบเนี้ย แล้วปอมันไม่ได้ทำงานดีๆอ่ะมันจะกล้าคุยกับเราไหมอ่ะ
อืม
เออ
ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ก็นั่นน่ะสิ แล้วจะเอาไงดีอะ
อืม งั้นเอางี้ไหม ฉันว่ารอบหน้า เราก็แต่งตัวธรรมดาธรรมดามากินอะดีไหม
เออก็เป็นความคิดที่ดีนะ งั้นรอบนี้เราสั่งก่อนดีกว่า บริการ
คือเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละปอ ฉันเองก็ไม่อยากมานั่งอวดร่ำอวดรวยอะไรอ่ะกลัวว่าแกจะเสียความรู้สึก นานๆทีเจอกันอ่ะเราก็อยากมานั่งคุยกันแบบคุยเล่นเหมือนสมัยก่อนน่ะ แกไม่โกรธพวกฉันนะ
แกขำบ้าเลยเนี่ยปอ
เออนั่นดิขำอะไรของแกวะ
นี่พวกแกจะบอกว่า คือพวกแกแกล้งจนแต่งตัวแบบนี้เพื่อ กลัวว่าฉันจะด้อยค่าตัวเองที่ ด้อยกว่าพวกแกเหรอ
ก็ใช่นะสิแล้วทำไมอ่ะ
ที่ฉันขำเนี่ยนะเพราะว่าฉันเองอ่ะก็อยู่ใน position เดียวกับพวกแกเลย ฉันก็ปลอมตัวเหมือนพวกแกเหมือนกันแหละ
ฮะ
เฮ้ยนี่ถ้าพวกแกไม่เชื่อเนี่ยนะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วดูในโทรศัพท์ฉันให้สุชาวคนสนิทของฉันน่ะโอนเงินให้พวกแกคนละล้านน่ะ
จริงด้วย
เออเฮ้ยถ้างั้นก็เท่ากับว่า
ที่ แกปลอมตัวแต่งตัวธรรมดาแบบนี้
เพราะว่า แกเห็นพวกฉันแต่งตัวธรรมดางั้นเหรอ
ก็เออนะที่ โอ้ นี่ ไหนๆพวกแกก็ไม่ได้โจรแล้วโอนเงินคืนฉันมาเลยคนละล้าน
ได้ไง ก็ถือซะว่าเป็นค่าซองงานแต่งฉันสองคนไง
เออ
ส่วนในกระเป๋าเงินเนี่ย แกเอามา
เฮ้ยเฮ้ย
พวกเราหนี
ฉันเองก็ไม่ให้เหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ยเอามาเฮ้ย เฮ้ย
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณร้านอาหารครัวคุณสุและร้านอาหารครัวคุณกิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำคลิปนี้และเลี้ยงอาหารกลางวันกับนักแสดงและทีมงานทะเล้นฟิล์มด้วยนะครับซึ่งทั้งสองท่านเป็นกัลยาณมิตรกับพี่โอปอ CEO ทะเล้นฟิล์มของเรานี่เองสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบอาหารใต้และอาหารภาคกลางทางร้านมีบริการรับรองความสดสะอาดและรสชาติถูกปากแน่นอนราคาก็ถูกใจด้วยร้านตั้งอยู่ซอยนวมินทร์139ในตลาดคุณตุ๊กนะครับ และสำหรับใครที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามความสนุกได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ